สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊สครับ วันนี้ก็มีเมนูมาใหม่อีกแล้วนะครับผมเอากลับหัว <laughs> ต้องด้านนี้ด้านนี้นี่ไอศครีม ครีโม Ice waffle waffle แล้วไอศครีมตรงนี้นะครับ จะเป็นอ่ารสวานิลานะครับผม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแล้วผมก็ซื้อกินเลย นี่ เอาละห่อละยี่สิบบาทนะครับผม ลองรับประทานกันดูเลยไหมครับ อย่าให้เสียเวลา เดี๋ยวช้ามากกว่านี้เดี๋ยวมันจะละลายก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ โอ้โห อย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลย โหไส้อย่างนี้เลยนะครับ กินให้ดูเลยครับ อื้อหืออร่อยแบบคุยเยอะเริ่มละลายแล้ว อร่อย อร่อย น้ำเปิ้ลกรอบดี อืม ไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นแต่เพียงว่า มันกรุบๆแล้วมันเพลิน ครีมก็นุ่ม อร่อยครับรสหวานๆ ต้องลองซื้อมากินให้ได้ ห่อละยี่สิบบาท เท่านั้น นะครับผม ไม่อร่อย ไม่ต้องซื้ออีกเลยบอกเลย แต่อร่อย ผมการันตี confirm เลยว่าอร่อย อือหือ บอกเลยว่าไอศกรีมถึงไม่ใช่ดอกไม้ แต่ก็เด็ดได้นี่ หมดเวลาแล้วนะครับ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการเกมโต๊สสวัสดี สวัสดีครับ